ครับ ลมไหม มา หนึ่งฉากหนึ่ง scene สาม action เอาไปแล้วก๊อฟทำอะไรก๊อฟทำอะไร
วันจันทร์ฉันคอยอยู่
ไม่รู้ว่ามันทำที่อะไร
คารก็คอยดูดูดูเธอเป็น
เฮ้ยวิ่งไปเสานู้นเสานี้วิ่งเสานู้นเสานี้อ่ะ
เธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มี
ไม่โดนแตะ มาตบมือตบมือแบบเอามามา เออ
หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์
สาม สองหนึ่ง
ไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา
เตะบอลฉากหนึ่ง scene หนึ่ง action
ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี
สามสอง action
กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
ไปแล้วโอ้ มามาช้าไอ้เหี้ยแหละเพื่อนเขารออย่างนี้นี่เอง เขาไม่ได้เรียก
สีอะไร
ขอบคุณนะ
เฮ้ยสีฟ้า
อ่ะแล้วก็มีของจะให้เหมือนกัน
ไม่เป็นไรเพื่อนกัน
ขอบคุณมากนะ
มันไล่ ไม่มีหลุดไม่มีหลุด
เวลาเรียกเรามาทำไม
ฉันก็ไม่รู้
เตบอกเราไม่ได้เรียก
อีกกี่เดือนหรือจะ
เอางั้นก็อ่านเนี่ยเราให้ ของของนายอ่ะเป็นชิปยื่นไปให้เป็นชิปยื่นเป็นชิปไปให้เนี่ยของนาย
ไม่เคยไม่คิดถึง
บอกขอบคุณมาก เออแล้วก็มีของจะให้เหมือนกัน
อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้
เขินครับทีนี้ก็เขินครับ เขินเขิน ถึงเริ่มเตรียมตัวนะ เพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยว บอกคิวด้วยก่อน
พันล้านความทรงจำที่มี
นะ บอกคิวด้วยก่อนเพื่อนเข้ามาเพื่อนเข้ามาครับ เพื่อนเข้ามาแอะนี่เพื่อนเข้ามาแอะ
คิดถึงเธอ
แอะ
เฮ้ยบังบังบังพระเอก
เออ แอะแซวแซวกันแซวกันแอะ ฉากหนึ่ง scene สาม action เออยกมายกมายกมาเอาหน้าไว้ใกล้ได้เออ
เอาอย่างเหี้ย มึงทำท่าเหี้ยอะไร